และแสดง รู้ว่า จากนั้นก็เป็น หลานชายคนนี้เป็นคนแข็งแรงครับ เรื่องรักและความสู้ในหน้าที่การงานมั่นคง นะครับ ครอบครัวของเราก็ยกขันหมากไป ขออนุญาตได้คุณพ่อ เป็นแทนจะมาที่โอกาส
เสียงปรบมือ
นางสาวคุณพยาน ยกสาวให้เต็มใจยกให้นะคะ
ขออนุญาตท่านมองกล้องตรงกลางได้เลยครับ
ขอเจ้าบ่าวโอบคุณแม่เลยครับ โอบคุณแม่ไปเลย ใช่
นำใบสมัครมาเป็นลูกเขยบ้านนี้
นะครับ รอยยิ้ม
คู่บ่าวสาวของเราอีกสักครั้งหนึ่งครับ คุณพ่ออยู่นะครับ คุณพ่อครับ ใจเย็นๆ ครับคุณพ่อครับ อยู่ตรงกลางครับคุณพ่อครับ โอ้ คุณพ่อรีบเลยนะครับคุณพ่อครับ จากนั้นคุณพ่อครับนำมือทั้งสองของลูกทั้งสองคนครับ มาประกบเข้าหากันครับคุณพ่อครับ นะ จากสองรวมเป็นหนึ่งครับ นะ เสร็จแล้วขอเรียนเชิญคุณพ่อด้านบนเวทีได้เลยครับ นะ คู่บ่าวสาวกับพระเอกนะ กล่าวช้าๆ ครับพี่ครับ ค้างศีรษะไว้เล็กน้อยครับ คุณพ่อคุณแม่รับขวัญนะ ลูกสาวคนใหม่ครับ เสร็จแล้ววางได้เลยครับ วางข้างๆ เลยครับ จากนั้นที่กล่องแหวนครับ กล่องแหวนได้เลยครับคุณพ่อครับ กล่องแหวนครับ แม่ขึ้นไปนอนก่อนนะ มีรถคันแรกครับ ให้ท่านขึ้นไปนั่งก่อน
พ่อยกขึ้นมาเลย พ่อยกขึ้นมายืนตัวตรงนะฮะ พ่อเอียงกล่องหาผมหน่อย พ่อหน้าลงหน่อย พ่อกล่องลงหน่อย ประมาณนั้น
เรียกว่าเป็นสองมือนักปั้นที่ยิ่งใหญ่ ไปใช้ในการสร้างชีวิตคู่ร่วมกัน เอาค้างไว้นิดนึงครับพี่ เสียงปรบมือหน่อยครับ เอาละครับ ลำดับนี้ครับ เรียนเชิญเจ้าสาวได้เลยครับ ค่อยๆ ประคองมือข้างซ้ายของพี่ขึ้นมาครับ บรรจงสวมแหวนไปที่นิ้วนางข้างซ้ายครับ
มองที่แหวนนะ แหวนสวยยิ้มไว้ครับ
จากนั้นคุณลุงจะได้สวมมงคลแฝกที่ศีรษะครับ ให้กับคู่บ่าวสาวครับ
คุณเชื่อเรื่องรักแรกพบไหมคะ แต่หนูเชื่อเพราะเจอกับมันมาจริงๆ วันนี้เราแต่งงานกันค่ะ แต่ย้อนกลับไป 6 ปีก่อนนะคะ 2562 นั่นเป็นตอนที่เราได้เจอกันครั้งแรก ใช่ค่ะ เราเจอกันครั้งแรกตอนที่ทำข่าวที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกถูกชะตาผู้ชายคนนี้มากๆเลย มีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เพียงแค่คุยกันในฐานะแค่เพื่อนร่วมอาชีพเท่านั้นค่ะ แต่แล้วโชคชะตาก็พัดพาทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น เมื่อเราได้ไปค่าย Safety Training ด้วยกันเป็นเวลา 4 วัน 3 คืนค่ะ แล้วก็มีอีกคืนนึงค่ะที่เราได้มานั่งคุย
แต่สาวๆเห็น moment นี้แล้วเป็นไทยครับ ระดับแรกครับท่านจะได้กรุณาคล้องพวงมาลัยรับขวัญคู่บ่าวสาวของเราครับ ผมมาตรงมือเลยครับ ผม เสียงดังอะไร โอเคครับนะกติกาของเราง่ายๆครับนะค่อยๆเดี๋ยวผมจะนับถึงสามนะครับ กระตุกเบาๆนะครับ กระตุกแรงเดี๋ยวชายหนุ่มที่เขาเล็งกันอยู่เขาตกใจนะลูกนะกระตุกเบาๆครับนะกระตุกเบาๆครับพร้อมครับนับหนึ่ง นับสอง กระตุกเบาๆนะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับเนี่ย เอาใหม่นับพร้อมกันนับหนึ่ง นับสองกระตุกเบาๆนะครับ นับสามครับ เบาๆครับค่อยๆกระตุกครับค่อยๆกระตุกครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยครับ